รื่องของโควิด สิบเก้า กันบ้างนะคะ ไทยเราเนี่ยมีแนวโน้มที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ และเมื่อวานนี้ที่ประชุมศบคชุดใหญ่ค่ะ ก็มีมาตรการผ่อนคลายหลายเรื่องเลย ทั้งเรื่องของการยกเลิก ไทยแลนด์พาส นะคะ ในการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ ส่วนในไทยเรานะคะ ก็มีการปรับพื้นที่โซนสีค่ะ เป็นพื้นที่สีเขียวหรือว่าพื้นที่เฝ้าระวังทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ ในเรื่องในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็จะมีการปรับเกณฑ์กันด้วยนะคะ ก็คือสามารถถอดได้ในบางพื้นที่บางกิจกรรมตามความสมัครใจนะคะ ทั้งหมดนี้จะเริ่มต้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งทางนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศบคนะคะ รายงานเมื่อวานนี้ค่ะว่าไทยเรามีผู้หายป่วยเพิ่มขึ้น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษานะคะ มีอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบ คน จำนวนนี้อาการหนัก ห้าร้อยเก้าสิบแปด คนค่ะ ซึ่งถ้าดูจากจำนวนผู้ที่รักษาตัวในโรงพยาบาล แล้วก็ผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยก็ลดลงอย่างต่อเนื่องอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ส่วนผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจตอนนี้มีอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด คน เมื่อวานนี้พบมีผู้เสียชีวิต สิบเก้า คนนะคะ อัตราการครองเตียงระดับ สองถึงสาม อยู่ที่ประมาณร้อยละ เก้าจุดสาม ค่ะ ยังมีพื้นที่เตียงว่าง เน้นย้ำว่าถ้าศักยภาพสาธารณสุขไปได้ดี ก็สามารถเปิดกิจการกิจกรรมเพิ่มมากขึ้น ส่วนผู้ป่วยรายวัน ผู้ป่วยปอดอักเสบ ใส่ท่อช่วยหายใจ และเสียชีวิตยังมีทิศทางลดลง โดยเฉพาะใส่ท่อช่วยหายใจผู้เสียชีวิตเส้นสถานการณ์จริงลดต่ำกว่าเส้นคาดการณ์สีเขียวที่ดีที่สุดค่ะ ซึ่งขณะนี้ไทยเราอยู่ในระยะที่สามนะคะ ซึ่งเป็นระยะขาลง ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ค่ะ มีโอกาสเป็น post pandemic หรือว่าระยะหลังการระบาด จะต้องขอความร่วมมือ โดยขณะนี้นะคะ ห้าสิบ จังหวัดอยู่ในทิศทางขาลง มี สิบเจ็ด จังหวัดค่ะที่ลดลงไปแล้ว แต่ก็ยังมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เช่นจังหวัดในพื้นที่ภูเก็ต อุบลราชธานี ชัยนาท ตราด ยโสธร อำนาจเจริญ อุตรดิตถ์ สตูล ชลบุรี สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี เพชรบุรี สมุทรสาคร กระบี่ และพิจิตร รวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะ ต้องให้มีมาตรการในการป้องกันเฝ้าระวัง ไม่ให้เป็นภาระในเรื่องการรักษากันต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าให้ดีก็ต้องมีการคาดการณ์ไปข้างหน้าหลังจากนี้จะบอกว่าหมดการระบาดก็ยังไม่เชิง คาดว่าจะมีระลอกเล็กๆเกิดขึ้นมาได้บ้าง ขึ้นกับภูมิคุ้มกันกับการที่ไทยเรานะคะได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น ประชาชนก็ต้องช่วยกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่แออัดแล้วก็เป็นพื้นที่เสี่ยง หรือว่าตัวเองเนี่ยไปเจอกับเรื่องของผู้ติดเชื้อมา แล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่นะคะ
ครับ ในขณะที่ประชุมศบคก็เห็นชอบปรับพื้นที่สถานการณ์ทั่วราชอาณาจักรเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสีเขียวทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับแล้วก็ยกเลิกกำหนดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าทั้งประเทศรวมไปถึงเห็นชอบข้อเสนอผ่อนคลายมาตรการป้องกันควบคุมโรคในประเทศได้แก่ควรใส่หน้ากากตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่แออัดสถานที่ปิดหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับคนจำนวนมากการบริโภคสุราหรือว่าแอลกอฮอล์ในพื้นที่เฝ้าระวังให้เปิดบริการได้ตามปกตินะครับโดยต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคสถานประกอบการประเภทสถานบันเทิงเปิดให้บริการและให้ผู้รับบริการดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาโดยเปิดให้บริการตามกฎหมายเดิมกำหนดนะครับผ่อนคลายให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างชาติได้ตามปกติยกเลิกการคัดกรองด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิในอาคารสถานที่แต่อาจจะให้มีการคัดกรองอุณหภูมิในสถานที่เสี่ยงหรือว่าพื้นที่ระบาดให้มีการเว้นระยะห่างตามความเหมาะสมสำหรับการรวมกลุ่มกันนะครับให้มีการตรวจคัดกรอง เอ ที เค สำหรับผู้ป่วยต้องสงสัยที่มีอาการทางเดินหายใจและหากมีการรวมกลุ่มกันมากกว่า สองพัน คนให้มีการแจ้งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดโดยจะเริ่มนะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ นอกจากนี้นะครับที่ประชุมมีการหารือถึงข้อเสนอให้มีการเปิดสถานบันเทิงและบริโภคสุราได้ถึงเวลา สองนาฬิกาเนื่องมาจากว่าต้องศึกษาข้อกฎหมายที่มีความเชื่อมโยงกันทั้งสามฉบับที่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาและอีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาโดยมอบให้กับฝ่ายกฎหมายให้เลขาสมช.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศบคหาข้อสรุปต่อไปนะครับ
ทางศบคเนี่ยยังมีการเห็นชอบมาตรการเข้าราชอาณาจักรนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมก็จะมีการยกเว้นการลงทะเบียนในระบบ ไทยแลนด์พาส ทั้งชาวไทยและต่างชาติรวมทั้งเห็นชอบมาตรการผ่อนคลายทางสังคมชุมชนและองค์กรโดยเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนายกรัฐมนตรีเน้นว่าขอให้เป็นไปตามความสมัครใจนะคะโดยเฉพาะในที่โล่งแจ้งอากาศถ่ายเทสามารถถอดหน้ากากอนามัยได้ค่ะแต่สำหรับพื้นที่แออัดเป็นห้องแอร์ยังแนะนำให้สวมใส่กันอยู่เพราะมีประโยชน์ในการป้องกันการแพร่เชื้อรวมถึงการรับเชื้อก็ควรพกหน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้านและสามารถนำมาสวมใส่ได้เมื่อมีความเสี่ยงสำหรับประชาชนกลุ่มเฉพาะนะคะก็คือกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่มีความเสี่ยงรวมไปถึงกลุ่มที่ยังไม่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ควรสวมหน้ากากเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นค่ะผู้ติดเชื้อหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้สวมหน้ากากตลอดเวลาเมื่อจำเป็นต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นค่ะ ขณะที่ทางนายแพทย์กิติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของไทยเรา มีแนวโน้มลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ จังหวัดส่วนใหญ่เข้าสู่ระยะขาลง แม้จะมีการผ่อนคลายมาตรการแล้ว ทั้งการเปิดสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ แต่ก็ยังไม่มีรายงานการระบาดเป็นกลุ่มก้อน ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการปรับคำแนะนำในการเตือนภัยโควิด สิบเก้า นะคะ จากระดับที่ สาม เป็นระดับที่ สอง ทั่วประเทศ มีคำแนะนำในการปฏิบัติตัว เน้นในกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ได้แก่กลุ่มผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยเรื้อรัง หญิงตั้งครรภ์ รวมถึงผู้ที่ได้รับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์ นั่นคือเข็มกระตุ้น ก็คือให้งดเข้าสถานบันเทิงนะคะ หลีกเลี่ยงการเข้าสถานที่ระบบปิดหรือแออัด หลีกเลี่ยงการร่วมกิจกรรมที่มีคนรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมาก หลีกเลี่ยงการโดยสารขนส่งสาธารณะทุกประเภท และหลีกเลี่ยงการที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องรณรงค์ให้ประชาชนไปรับวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
ครับ อืม
จนถึงตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องได้รับวัคซีนกันอย่างน้อย
ครับ
สามถึงสี่ เข็มแล้วด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ